ชีวิตหลังความตาย มิมีใครอาจล่วงรู้ได้ ว่าโลกหลังความตายเป็นเช่นไร มีไม่กี่คนที่เคยไปมา มีไม่กี่คนที่เคยไปแล้วกลับมา และมีหลายๆคนและเป็นจำนวนนวนมาก ที่ไปแล้วไม่ได้กลับมา การหาคำตอบว่าเมื่อตายไปแล้วไปไหน และตายไปแล้วอยู่ที่ใด ตายไปแล้วทำอะไร เอาเป็นว่า เรื่องราวนี้จะถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกันครับผม สวัสดีครับ ผม YouTube ช่องนักบุญเล่าตำนาน จะนำเรื่องราวตำนาน เรื่องราวลี้ลับ เรื่องราวที่มะมิมีใครอาจรู้ เรื่องราว ความลี้ลับ เรื่องราวอาถรรพ์ที่คนอยากรู้และอยากฟังมาถ่ายทอดสู่ท่านผู้ฟังครับผม เอาเป็นว่าหากใครได้รับชมรับฟังคลิป ก็ขอคนละหนึ่ง subscribe คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ YouTube ช่องนักบุญเล่าตำนาน ได้ถ่ายทอดเรื่องราวดีๆ ครับ บางคนที่เคยตาย แล้วฟื้นกลับขึ้นมา ตายสามวันเจ็ดวัน ก็ได้มาเล่าเรื่องราว ที่ไปได้เจอในชีวิตหลังความตาย อาจจะมีเรื่องราวของนรกสวรรค์ บางคนก็เล่าเรื่องราวนรก บางคนก็เล่าเรื่องราวของสวรรค์ และสิ่งที่ได้ไปเจอมากับชีวิตหลังความตาย มันเป็นความเชื่อของคนว่าชีวิตหลังความตาย มันมีเรื่องราวของนรกสวรรค์ และภพอีกภพหนึ่งที่ไม่มีใครอาจล่วงรู้ และไม่มีใครรู้ได้ว่ามันคือที่แห่งหนใด นักบุญเล่าตำนาน จะเอาเรื่องราว ที่ว่า ตายแล้วไปไหน ตายแล้วอยู่ที่ใด และภพภพนั้นเป็นอย่างไร มาถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกัน โดยเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้น กับประสบการณ์จริง ของตัวเอง นั่นแหละ นักบุญเล่าตำนาน เคย ประสบ เคราะห์กรรม ที่ถึงแก่ชีวิต หรือหลับอยู่ในภวังค์ เป็นเวลานาน แต่เอาเป็นว่า เรื่องราวเรื่องนี้ จะเล่าให้ท่านผู้ฟังได้รับฟัง เดี๋ยวนี้ ครั้งหนึ่ง นักบุญเล่าตำนาน ได้เกิด อุบัติเหตุ และ อยู่ในภวังค์ สักช่วงเวลาหนึ่ง และภวังค์นั้น ได้อยู่ กับมิติมิติหนึ่ง ที่เป็นความเชื่อ ของนักบุญเล่าตำนานว่า มันเป็น ชีวิตหลังความตาย และเป็นโลก แห่งความตาย โลกของวิญญาณนั่นเอง จากการที่ประสบเจอ ก็ได้ทราบว่า คนเรา เมื่อตายไปแล้ว หรือวิญญาณออกจากร่าง พบว่า สิ่งที่เกิดขึ้น จะเกิดขึ้น กับคน ที่ทำ สัพพะ กรรมดี สัพพะกรรมชั่ว แยกและแตกต่างกันไป ผู้ที่เสียชีวิตในครั้งแรก จะไป โลกหลังความตาย วิญญาณนั้นจะออกจากร่าง ใครที่ทำกรรมดีมาก มีบุญสูงส่ง จะได้ไปยังทางห้าแพร่ง เพื่อเดินทางขึ้นไปสู่สวงสวรรค์ แต่หากผู้ใด ที่ทำกรรม ชั่วมากๆพอตายไป วิญญาณออกจากร่าง ผู้นั้น ก็จะมี นายนิรบาล ที่ลงทัน หรือเรียกอีกในหนึ่งว่าเป็นขุมนรก มาเอา บุคคลผู้นั้น ที่ตายไปที่ก่อกรรมทำชั่วไว้มากตอนอยู่บนโลกมนุษย์ ไปอุบัติเป็น สัตว์นรก ที่อยู่ในนรก โดยนายนิรบาล หรือ ยมทูต จะมาเอาตัวไป พบท่านพญายม เพื่อตรวจสอบ เวรกรรมกรรมหนักที่ได้ก่อ และนำไปลงทัณฑ์ที่ขุมนรกต่างๆส่วนผู้ที่ทำกรรมดีมากๆพอตายไป วิญญาณออกจากร่าง จะได้ไปยังทางห้าแพร่ง และคัดสัพพกรรมดี เพื่อขึ้นสู่สวงสวรรค์แต่ละชั้น ระดับของสวรรค์มีทั้งหมดหกชั้นฟ้า ก็เรียงลำดับ จาก กรรมดีสัพพบุญกรรมความดีที่ได้ทำไว้มาก จะขึ้นสู่สวรรค์แต่ละลำดับชั้น ชีวิตหลังความตาย ตอนที่คนเราใกล้จะตาย หรือ จะดับขันธ์ ดับทุกข์ วิญญาณออกจากร่าง เมื่อนั้น ก่อนที่จะเสียชีวิตหรือก่อนตาย จะได้เห็น สิ่งต่างๆ ที่มิมีใครอาจเห็นได้ อาจจะเห็นวิญญาณ ของผู้คน ที่อยู่แถวนั้น ที่ติดอยู่ตรงนั้น และอยู่ตรงภพนั้น วิญญาณเหล่านั้น อาจจะมีความทุกข์ หรือมีการก่อกรรม ไม่มีพลังบุญ จึงได้ติดตรงนั้น ส่วนผู้ที่ตาย วิญญาณ จะออกจากร่าง ผู้ที่ ทำสัพพะบุญกรรม ไม่มาก ทำบุญน้อย แต่กรรมชั่วไม่ได้ทำ ผู้นั้น มีบุญเพียงเล็กน้อย เมื่อวิญญาณออกจากร่างแล้ว เมื่อญาติได้มาทำ พิธีเชิญดวงวิญญาณ ของผู้นั้นไป บุคคลผู้นั้น จะเป็นวิญญาณไปอยู่ที่ บ้านญาติบ้านของตัวเอง เพราะว่ามีสัพพะพลังบุญอยู่บ้างเพียงเล็กน้อย เพื่อให้นำทาง ไปอยู่กับญาติ โดยญาติจะมาอัญเชิญดวงวิญญาณ ไป และจะตามญาติไป เพื่อประกอบพิธีทางศาสนา ส่วนผู้ใด ที่ บุญไม่ทำ และไม่ได้ก่อกรรมทำเข็นใดๆ ผู้นั้นเอง ก็จะติดอยู่ตรงนั้น หากมีญาติ มา เชิญดวงวิญญาณไป ก็จะไม่สามารถเดินทางไปได้ เพราะว่าด้วยบุญที่ตัวเองไม่ได้ทำ กรรมที่ตัวเองไม่ได้ก่อ จะต้องรอแสงแห่งบุญที่ญาตินั้นได้ทำมาให้ อีกในหนึ่ง ผู้ใดก็ ต้องควรรับรู้ไว้ว่า บุญที่ทำ คนส่วนใหญ่ มักจะได้กับตัวเอง แต่การทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ผู้นั้น จะได้แค่แสงแห่งบุญ บุญที่ทำ จะได้แค่กับตัวเอง นักบุญเล่าตำนาน มีความเชื่อเรื่องราวของนรกสวรรค์เป็นอย่างมาก และเชื่อในทางพุทธศาสนา เชื่อในทางความดี เชื่อในการทำความดี เมื่อผู้นั้น ที่ไม่ได้ทำบุญใดๆไม่ได้ก่อกรรมใดๆวิญญาณจะติด อยู่ตรงที่ตัวเองได้เสียชีวิต นั้น นานถึงสี่สิบเก้าวันส่วนผู้ที่ทำความดีเพียงเล็กน้อย ที่ญาติมาเชิญดวงวิญญาณ ให้กลับไปอยู่ ที่บ้านของตัวเองนั้น ก็จะติดอยู่ ตรงภพมนุษย์ แต่เป็นมิติของดวงวิญญาณอยู่สี่สิบเก้าวันเหมือนกัน มิติของโลกของวิญญาณ จะอยู่ซ้อนกันกับโลกมนุษย์ อีกภพภพหนึ่ง โดยหลังจากสี่สิบเก้าวัน เทวดาชั้นจตุมหาราชิกา ท่านท้าวเวสสุวรรณ ผู้ที่บันทึกกรรมดี กรรมชั่วของมนุษย์นั้น ท่านจะ แบ่งเป็นการที่ ดวงวิญญาณเหล่านั้น ที่ได้เสียชีวิต ที่ได้ทำสัพพกรรมดี และกรรมไม่ดี และเรียงลำดับ แต่ละชั้นของวิญญาณ เพื่อให้ ไปเกิด โดยดวงวิญญาณเหล่านั้น จะต้องติดอยู่ มิติของโลกวิญญาณ บนภพมนุษย์ เพื่อให้สำนึกผิด ในสิ่งที่ตัวเองได้กระทำ โดยดวงวิญญาณใด ที่มีดวงจิตแน่วแน่ และสำนึกผิด ในกรรมได้มากขึ้น และ จะกลับมาเกิด เพื่อมาทำความคุณงามความดี ดวงวิญญาณนั้น ก็จะได้ลำดับชั้น ที่กลับมาเวียนว่ายตายเกิด ได้รวดเร็วกว่าดวงวิญญาณอื่น โดยส่วนใหญ่ วิญญาณทั้งหลาย ที่จะติดอยู่บนภพของมนุษย์ ในมิติของโลกของวิญญาณ วิญญาณเหล่านั้นก็คือวิญญาณที่ทำความดีเพียงเล็กน้อย และมิได้ก่อกรรมทำเข็ญทำชั่วใดๆ จึงได้ พลังบุญมาบ้างบางส่วน และรอเรียงลำดับ ไปเกิด ตามกรรมดีที่ตัวเองได้ทำ แต่ดวงวิญญาณใด ที่ติดอยู่ ในโลกของวิญญาณ ก็จะเรียงลำดับชั้นไปเป็นตั้งแต่ สัมภเวสี ภูตผีปีศาจ และวิญญาณ และ เหล่าวิญญาณทั้งหลาย ก็จะอยู่ ติดอยู่ มิติของโลกวิญญาณอยู่บนโลกมนุษย์ เพื่อรอแสงแห่งบุญ เพื่อรอ กินพลังบุญ ที่มีผู้อุทิศส่วนกุศลมาให้ อาจจะเป็นญาติ หรือบุคคลที่ระลึกถึงที่ได้ ไปให้เขาสัมผัสได้ และ เมื่อได้แสงแห่งบุญและพลังบุญนี้ จะได้ ไปเกิด เป็นมนุษย์อีกครั้ง ดังนั้น ผู้ที่อยู่ ผู้ใด ที่อยู่ในโลกของวิญญาณ จะรอจะเฝ้ารอ ผู้ที่มา ทำบุญและให้การช่วยเหลือ อย่างนั้นเอง ผู้ที่ตาย เมื่อได้อยู่โลกของวิญญาณหรือมิติของวิญญาณแล้ว หากผู้นั้น ในครั้งแรกรู้ว่าตัวเอง ได้ตายไปจากโลกใบนี้และกลายเป็นวิญญาณ จะส่งกระแสจิต ให้ญาติได้รับรู้ เพื่อมาอัญเชิญดวงวิญญาณ ให้กลับไปอยู่ ที่พำนักหรือที่บ้านของตัวเอง เพื่อรอ คำพิพากษา จากเบื้องบน สี่สิบเก้า วัน แต่ผู้ใด หากไม่รู้ หรือยังไม่ได้สัมผัส ว่าตัวเองนั้น ตายและกลายเป็นวิญญาณแล้ว จะมารู้ตัวอีกทีใช้เวลา ยาวนานถึงเจ็ดวัน และผู้นั้น จึงสามารถ ส่งจิต ให้ทางญาติได้รับรู้ แต่หาก ตายไปแล้ว อยู่ที่ห่างไกล และญาติไม่รู้ ดวงวิญญาณนั้น จะใช้เวลา ถึงเจ็ดวัน เพื่อติดต่อ ส่งกระแสจิตถึงญาติ เรื่องราวนี้ เป็นความเชื่อ ของนักบุญ เล่าตำนาน เอามาถ่ายทอด ให้ท่านผู้ที่ระลึกถึง การก่อกรรมดี การทำความดี ได้พึงระลึกในใจ และเป็นที่ จะลงใจ ให้รับรู้ สิ่งที่ ควรกระทำ สิ่งที่พึงกระทำ และมีสติ ที่จะกระทำ โดยเฉพาะ การรักษาศีล ศีลทั้งห้าข้อ ที่เป็นศีล ที่ให้ระลึกถึงความดี ได้ก่อกรรม ดี และผู้ที่ก่อกรรมดีมากๆก็ ควรได้รับรู้อยู่ว่า จะได้ขึ้น สู่สวงสวรรค์ อย่างแน่นอน ส่วนวิญญาณใด ที่ไม่ได้ก่อกรรม ดี กรรมชั่วไม่ได้ทำ ก็ต้องรอ ท่านผู้ที่อยู่เบื้องบน มาพิพากษา เพื่อให้เรียงลำดับ ไปเกิดบนโลกมนุษย์ และกลับมา ทำความดีบนโลกมนุษย์ เพื่อขึ้นสู่สวงสวรรค์ ไม่ได้กลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีกแล้ว นักบุญเล่าตำนาน ยังมีตำนาน เล่าขานอีกมากมายเรื่องราวลี้ลับ เรื่องราวอาถรรพ์ ที่นักบุญเล่าตำนานจะเอามาถ่ายทอดให้ท่านผู้ฟัง แต่เรื่องราวบางเรื่อง ก็อาจจะเป็นเรื่องราว ที่เล่าจาก สิ่งที่นักบุญ เล่าตำนาน ได้สัมผัสกับตัวเอง และได้เกิดกับขึ้นกับตัวเอง ส่วนความเชื่อนี้ใครจะเชื่อหรือไม่เป็นอีกเรื่องหนึ่ง บางคนอาจจะคิดว่าเป็นนิทานเรื่องเล่า ก็แล้วแต่ ท่านแต่ละคน จะ คิด ทุกอย่าง ก็ให้ขึ้นอยู่กับ วิจารณญาณของแต่ละคน ที่ได้รับฟังเรื่องราวแต่ละเรื่อง แต่สิ่งที่นักบุญเล่าตำนานเอามาถ่ายทอด มักจะเป็นเรื่องราวที่ดี มักจะเป็นเรื่องราวที่ ให้ทุกคนระลึกว่าการทำความดี สิ่งที่เป็นความดี เป็นเรื่องที่เราควรกระทำ เพราะว่าเราเองนั้นเป็นชาวพุทธ เป็นคนพุทธ ถ้าเราได้นับถือศาสนาพุทธ ศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่ยิ่งใหญ่ และเป็นศาสนาที่ดีมากในโลก เพราะว่าเรามีศีลทั้งห้าข้อ ให้ควรระลึกไว้ และคนที่อยู่ในเมืองพุทธ ส่วนใหญ่จะมีจิตใจเมตตาสูง มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มาก โดยเฉพาะเหล่าคนทางภาคอีสาน การเชื่อในการทำบุญ การเชื่อในการกตัญญู การเชื่อในการทำความดีหลายๆเรื่อง การให้ทาน นั้นคือศาสนาพุทธ ศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่ยิ่งใหญ่ และเป็นศาสนาที่มีคนนับถือมากที่สุดในโลก เอาเป็นว่าความเชื่อส่วนหนึ่ง ความเชื่อใดๆ อาจจะมีเรื่องเล่าขาน ต่อต่อกันมา เล่าจากผู้เฒ่าผู้แก่ เล่าจากคนที่มีประสบการณ์ เล่าจากสิ่งที่มิควรรู้ สิ่งนั้นมันเป็นเรื่องราวที่ดี ที่คนควรได้รับรู้ แต่เรื่องราวใดๆ หากไม่สัมผัสกับตัวเอง หรือไม่เกิดกับตัวเอง ก็ไม่มีใครรับรู้ เรื่องราวต่อไปมีอีกเยอะแยะมากมาย ที่นักบุญเล่าตำนาน จะถ่ายทอดให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกัน แต่หากใครที่ได้รับชม ได้รับฟังคลิปแล้ว รู้สึกว่าคลิปของนักบุญเล่าตำนาน เป็นเรื่องราวที่ดี ก็ขอให้ท่านพึงระลึกในใจว่า นักบุญเล่าตำนาน ไม่ได้อยากได้อะไรจากใคร ไม่ต้องการสิ่งใด แม้เงินทองมากมาย ก็ไม่สามารถ สะกดจิตใจที่ดีงามของนักบุญเล่าตำนานได้ สิ่งใดที่กระทำและบาปเวรกรรมใดๆ ที่นักบุญเล่าตำนานเคยได้กระทำไว้ นักบุญเล่าตำนาน ขอระลึกถึงบาปเวรกรรมนั้น และได้ขอชดใช้บาปบุญเวรกรรมและได้สำนึกผิดแล้ว จึงขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงรับรู้และเป็นพยาน ว่านักบุญเล่าตำนาน ได้ประพฤติกรรมดีและได้ทำกรรมดี เพื่อได้ให้บาปเวรกรรมที่นักบุญเล่าตำนานเคยได้กระทำทั้งที่รู้และไม่รู้ และนักบุญเล่าตำนานได้สำนึกผิดในเวรกรรมที่ตัวเองได้ทำ หากผลกรรมนั้นได้ย้อนกลับมา ก็ขอให้ผลกรรมนั้นได้ทุเลาลง และท่านผู้ฟังที่ได้รับฟังนักบุญเล่าตำนาน หากมีความเชื่อเดียวกัน ก็ขอให้กลับตัวกลับใจเป็นคนดี และทำความดี ระลึกถึงแต่ความดี และความดีนั้นจะส่งผลความเจริญรุ่งเรืองมาให้กับทุกท่าน และป้องกันภยันอันตรายต่างๆให้กับทุกท่าน ขอขอบพระคุณครับ นะโมพุทธายะสะสุมัง ขอให้ความโชคดี และความดวงดี จงบังเกิดกับตัวท่านทั้งหลายที่ทำดี จงทำดี จงทำดี สาธุ สาธุ สาธุ